อ่ะมากันต่อคุณผู้ชมกับหนุ่มหนึ่งหนุ่มเอ่อหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว <laughs> น้องอู๋แล้วก็น้องเอมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ออมพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเสือสองตัว
เลยเจอ yellow เมื่อวานวันนี้อึกอักมาก
วันนี้อึกอักรู้สึกเกรงใจ
วันนี้ไม่เล่นแล้ว เมื่อวานเนี่ยโดนเตะทิ้งข้างทางนะฮะมาทิ้งผมไว้กลางทางเลย
ไม่
วันนี้จะ
เออ
เป็นไรแต่ว่าวันนี้พี่เตรียมมา
อัปเดตกันค่ะ อ่ะยังไงมาเริ่ม
พร้อมนะคะเอ็มอูพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เตาอั้งโล่
ฮะ
ฮะ
ตั้งเตาเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เราว่า
อ๋อเหรอ
มัน
อันนี้ยิ่งกว่าเตะทิ้งไปอีกนะคะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่คุณส่งมาผิดอ่ะคุณต้องเตาแล้วผมจะอ้างโล่ไง
เราต้องถามว่า อังเอ
อ๋อเหรอ
อ
อ่ามันต้องสีเหลือง yellow มีดอีโต้มะม่วง mango และเตาค่อยอ้างโล่
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
ก่อนจะ
ศึกษามาใหม่
ก่อนจะไปศึกษามุกขอศึกษาก่อนวันนี้ Pop News Daily มีอะไรคะ
ครับ
วันนี้มีอัปเดตดาราที่ติดโควิดกันค่ะเขาบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะพี่หนึ่งพี่ออมมีดารานักแสดงติดโควิดกันเกือบหกสิบชีวิตด้วยกัน
อ๋อค่ะ โอ้โห
อืมเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาอีกนะฮะเรียกว่า
อืมเยอะมากค่ะ
ค่ะ
มีการอัปเดตกันรายชั่วโมงทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้จะมีใครติดกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันใน Pop News Daily นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะทั้งสองคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่พยายามเล่นมุกใส่ผมนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กะ
เบลล่ารานี พายริลดาหายป่วยโควิดแล้ว มั่นใจไม่มีอาการลองโควิด จิ๊กนวรัตน์เล่าโมเมนต์สุดภูมิใจแต่งหน้าให้อาต้อยเศรษฐาในวาระสุดท้าย ไปต่อหรือไม่ลุ้นเชอปรางต่อสัญญา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ใน Pop News Daily ค่ะ
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอกเจ็ดชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วค่ะอยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยนะคะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมยังอยู่กับเราหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนช่องไปตั้งแต่เตาอั้งโล่เมื่อกี้
ยังอยู่
ยังอยู่นะ
ยังเปิดดูอยู่นะคะก็ดูได้สองช่องทางด้วยกันนะคะทางหน้าจอทีวีรวมถึง Facebook ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ PPTVHD 36 แล้วก็ต่อท้ายคำว่าบันเทิงค่ะ
ครับ ครับผมต้องบอกว่าไม่แผ่วจริงๆนะฮะสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับเอาก่อนจะไปดูในวงการกันเนี่ย
อืม
ตัวเลขวันนี้สองยอดรวมกัน อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ เอ ที เค เนี่ย สี่หมื่นห้าพัน กว่าๆเลยนะ
นี่ก็ตัวเลขเราขึ้นให้ตรงนี้นะคะตัวเลขสีแดงข้างบนก็คือยอด
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ ตอนแรกเอ็มก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันเท่าๆกัน
อืม
แต่ยอดข้างล่างก็คือยอด เอ ที เค คุณผู้ชม
โห
อื ม
เยอะจริงๆนะครับก็ป้องกันตัวเองนะเอาทุกทางเลยนะครับอ่ะสำหรับคนบันเทิงนะครับที่ว่ามาไม่พักจริงๆเมื่อวานนี้รายงานไปเห็นว่าบางสื่อก็ลงไว้ว่ามีคนบันเทิงติดวันเดียวเนี่ยสิบสองคน
ค่ะ ค่ะ
บางสื่อก็ลงไว้ว่าสิบเจ็ดคนนะครับวัน้นี้มาอีกนะฮะคนแรกเลยฮะลูกชายเจ๊กุ้งอย่างคุณเกรทวรินทร์นะครับ
โอ ก็คือภาพเมื่อกี้ที่ทีมงานเราขึ้นใช่ไหมที่เขาแบบอยู่ด้วยกันหลายๆคนก็ทยอยทยอยกันไปอ่ะคุณผู้ชมลองลองดูภาพนี้เนาะ
อันนี้ไง ก็คือเริ่มมาจากพี่แอนทองประสมใช่ไหมพี่หน่อยบุษกรแล้วก็คุณเจมส์จิรายุนะครับคุณเกรซเองเขาก็กักตัวตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมีอาการที่ต้องสงสัยก็คือว่าเจ็บคอแล้วก็มีไข้แล้วก็ตรวจ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ ที เค ไปเนี่ยไม่พบเชื้อนะฮะแต่ยังรู้สึกไม่มั่นใจไงคุณเกรซเขาก็เลยไป อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันอังคารผลออกช่วงค่ำนะครับว่าติดเชื้อตอนนี้ก็รักษาตัวแบบ Home Isolation ทางฝั่งคุณอเล็กธีรเดชเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ตรวจพบเชื้อจากการ อาร์ ที พี ซี อาร์ เช่นกันแล้วก็รักษาแบบ Home Isolation ตามคำแนะนำคุณหมอนะครับนอกจากนี้ยังมีคุณมิ้นท์ณัฐวราคุณป๊อปถากูลนะครับที่พบเชื้อแล้วก็รักษาเรียบร้อยทั้งฝั่งศิลปินกันบ้างนี่คุณโปเต้นักร้องนำวงมีนเองก็ได้โพสต์
อืม
ไอ จี ส่วนตัวนะครับแจ้งว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งครั้งนี้เป็นการติดเชื้อในรอบที่สองของคุณโปเต้ด้วยนะครับ
อ่า
อีกหนึ่งคนโอ้อันนี้ต้องส่งกำลังใจเลยนะเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนด้วยนะครับสำหรับคุณแม่หยาดทิพย์ราชปานก็ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นรอบที่สองแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเธอเองแยกกับครอบครัวทันทีแล้วก็คือทางฝั่งสามีแล้วก็ลูกสาวเนี่ยไปตรวจก็คือยังยังไม่พบเชื้อนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ขอให้ไม่เป็นเนาะเพราะว่าเด็กยังเล็กแล้วก็เด็กไม่ได้รับวัคซีนด้วยนะฮะ
ใช่ คืออย่างตอนพี่หยาดทิพย์เป็นก็จำได้ว่าช่วงแรกๆเหมือนกันเนาะ
ตอนนั้นท้องใช่ไหมฮะ
ที่มีเขาใช่ตอนนั้นพี่เขาก็ท้องแล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้อีกหนึ่งครั้งเนาะ
ครับผมส่วนเฮียบอยปกรณ์ตอนนี้รักษาตัวหายเรียบร้อยแล้วนะครับอืม
ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยเห็นว่าในเคสของแก๊งคุณเกรซคุณหน่อยเนี่ยตอนนี้พี่เอสุภชัยอีกหนึ่งคนก็กักตัวนี่แก๊งนี้ก็รอดูว่าพี่เอจะรอดไม่รอดแต่เห็นอยู่ใน
ครับ
ไอ จี Story พี่เอก็บอกว่าอาจจะไม่ไม่น่ารอดเหมือนกันเพราะว่าทุกคนเขาก็ติดกันไปเกือบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีข้อมูลออกมาเขาว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยติดเชื้อเยอะสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่มีการระบาดมาทุกรอบทุกสายพันธุ์นะฮะก็เป็นห่วงคุณหมอแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้กับทั้งบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าทางเพจต่างๆที่คอยประสานหาเตียงเพราะว่าเมื่อวานนี้ถ่ายฟีดดูใน
อืม
Facebook คุณไดไดอาน่าเนี่ย
อืม
เหมือนจะโพสต์ว่าตอนนี้เนี่ยทางที่ศูนย์พักคอย
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยจะมีเตียงใช่ไหมเตียงนอกจากเตียงเต็มแล้วเนี่ยบริเวณตรงพื้นเนี่ยเขาก็เต็มเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ก็คือจะมีคนที่แบบติดเชื้อโควิดแล้วก็เอาผ้ามาปูนอนที่พื้นอืมคือตอนนี้ไม่รับหาเตียงแล้วด้วยนะอัปเดตล่าสุดออกมานะครับโอ้โหเพราะว่ามือเป็นระวิงจริงส่งกำลังใจให้เลย
โห ถูกแต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาก็พยายามให้ Home Isolation ถ้าใครที่ไม่ได้มีอาการรุนแรงก็ดูกันไปเป็นเคสละกันนะคะ
ครับ
มาดูกันต่ออีกหนึ่งท่านค่ะคุณเบลล่ารานีเพื่อนคุณอู๋นี่คนนี้ใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้อัปเดตกันหน่อยคือเบลล่าหายแล้ว
อืม
ก็คือรักษาตัวเรียบร้อยแล้วหายมาหมาดๆเลยสำหรับโควิด สิบเก้า นะคะโดยเธอบอกว่าช่วงที่ติดโควิดนะคะคุณเบลล่าเขาก็ทำ Home Isolation ที่บ้านโดยวิธีการก็คือแบ่งชั้นกันอยู่กับคุณแม่ที่บ้าน
ฮะ
ซึ่งเบลล่าบอกว่าเบื่อมากนะตอนช่วงกักตัว แต่ก็มีกิจกรรมให้ทำเพิ่มเติมก็คือล้างจะล้างจานที่ระเบียงค่ะ ส่วนอาการหลังจากหายโควิดบอกว่าไม่ได้มีอาการหนักอะไรเลยค่ะ
ระแวงกว่าเดิมไหมก็ก็ไม่นะคะก็ก็เท่าเดิมเพราะว่ามากกว่านั้นคือไม่ได้แล้วน่าจะ panic แล้วค่ะ ก็ความจริงแล้วของเบลเป็น home isolation แต่ว่าแยกชั้นกันอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วค่ะ
ตอนพักรักษาตัวมันมีอาการ อะไรพิเศษไหมคะ
คือของเบลค่อนข้างน้อยเลยเบลไม่มีไข้ด้วยค่ะก็จะมีเจ็บคอนิดหน่อยแต่เบลก็จะฝืนไม่ไอแบบพอจะไอปุ๊บเบลก็จะจิบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีมึนหัวนิดหน่อยมีน้ำมูก <laughs> ฉลองอยู่ในห้องก็จะได้ดอกไม้จากคุณแม่สักพักนึงก็แบบตื่นเช้ามาโทรมาแล้วก็ให้ไปเอาอาหารหน้าห้องเหมือนเคยอย่างเงี้ยก็แบบฉีดสเปรย์อะไรแล้วเปิดไปเอ้าได้ดอกกุหลาบนะจ๊ะ ฉันไม่เหงานะจ๊ะ
นี่ อีกหนึ่งคนนะครับที่รักษาโควิดมา สิบสอง วันเต็มๆสำหรับนางเอกสาวพายรินลดานะครับเธอบอกว่าหลังจากตรวจขึ้น สอง ขีดเนี่ยเป็นห่วงที่บ้านมากๆเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดแต่โชคดีที่ทุกคนรอดนะครับยกเว้นพี่ชายอย่างคุณเค้กเธอบอกว่าไม่ได้มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงก็มีแต่ไอเท่านั้นนะครับโชคดีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวไง
ค่ะ
ก็เลยน่าจะไม่มีอาการลองโควิดติดกลับมาด้วยแต่ส่วนตัวบอกว่าหลังจากนี้ก็จะคอยสังเกตอาการตัวเองตลอดเวลาครับ
อืม
เออสิบสองวันค่ะประมาณสิบสองวันก็อยู่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ทะลุปีใหม่มาเลยแล้วก็
ข้ามปีใหม่อืม
ข้ามปีเลยดูดูพลุจากในโรงพยาบาลไม่ไม่ได้มีอาการที่หนักเลยค่ะมีแค่ไอใช่ซึ่งซึ่งไอเนี่ยหายหายเร็วมากเลยค่ะหายก็คือเข้าโรงพยาบาลปุ๊บก็แป๊บเดียวก็หายเลยแล้วเราก็เหมือนแบบว่า เหมือนนอนรักษาตัวอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยค่ะไม่มีนะคะเท่าที่สังเกตตัวเองตอนนี้ก็ยังยังปกติแข็งแรงทุกอย่างค่ะแล้วหวังว่าจะไม่มีด้วย
เออ
ใช
หลังห่ลังจากนี้ก็คือต้องระวังตัวมากขึ้นไหมคะในการออกถ่ายละครหรือเจอใครอะไร
ใช่พายว่าจริงๆไม่ใช่แค่พายทุกๆคนก็ต้องระวังตัวมากขึ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้ ติดง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใส่หน้ากากคือพวกเราก็ทำดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้
ทำดีที่สุดใช่ ใส่หน้ากากกันเข้าไว้
ใช่ ครับผมแต่พูดถึงอาการลองโควิดเนี่ยตอนนี้มันยังเป็นที่สงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะสมมติติดเชื้อแล้วหายแล้วเนี่ยอาการมันจะมาช่วงไหนคือโดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าหลังจาก
อืม
รักษาตัวเสร็จหนึ่งเดือนมันจะเริ่มมานะฮะ
เป็นเดือนเลยเหรอถึงจะรู้โอ้
เออบางคนบอกว่าเป็นเดือนกว่าจะมีอาการลองโควิดเนี่ยแล้วก็จะเป็นไปประมาณสักแบบว่าครึ่งปีหรือว่าเก้าเดือนอันนี้แล้วแต่คือตรงเนี้ยผู้เชี่ยวชาญเขาก็ยังยังไม่มีทางรักษาอาการลองโควิดบางคนก็แบบที่เป็นผู้ชายนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สังเกตตัวเองง่ายๆก็คือเปิดดูทุกวันว่าเอ๊ะของเราหดลงหรือยังอะไรแบบนี้นะฮะ
<chuckles> คุณก็วนเข้าเรื่องนี้อีกแล้วเออ
ซึ่งเขาบอกว่ามันมีผลต่อสมรรถภาพทางเพศชาย
อืม
แล้วก็บางรายเนี่ยมีผลต่ออาการจิตเวชด้วยมีความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังยืนยันคำเดิมไม่ติดดีที่สุดนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวของพี่จิ๊กนวรัตน์กันหน่อยเขาเล่าโมเมนต์ให้ฟังว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้บอกลาพี่ชายอย่างอาต้อยเศรษฐาด้วยนะครับติดตามกันช่วงหน้ากับ
ใช่ ค่ะ
Pop News Daily
อยู่กันต่อค่ะ ช่วงที่ สอง ใน Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้มีข่าวของพี่จิ๊กนวรัตน์มาฝากกัน ซึ่งเป็นข่าวที่เราอ่านแล้วก็คือประทับใจนะ เพราะพี่จิ๊กเขาเล่าโมเมนต์สุดท้ายนะคะ เขาก็มีการได้ไปแต่งหน้าให้กับอาต้อยเศรษฐาด้วยซึ่งเขาเป็นคู่ขวัญที่เคยเล่นละครด้วยกันมาสำหรับสองท่านนี้
ครับ คือถ้าเป็นยุคนี้ก็จะเป็นแบบคู่จิ้นอะไรแบบนี้นะ
ใช่ คู่จิ้นแล้วก็โอ้โหโด่งดังมากๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็พี่จิ๊กเลยบอกว่าอยากใช้ความสามารถของเขาเนี่ยในครั้งสุดท้ายของอาต้อยก็มีการได้แต่งหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการเล่าโมเมนต์บอกว่าเหมือนอาต้อยเนี่ยส่ง mini heart ให้กับพี่จิ๊กด้วย เขาบอกแบบนี้นะคะ ก็มีการเผยความรู้สึกนะคะ ที่เธอเนี่ยขอใช้ความสามารถของตัวเอง แต่งหน้าค่ะ แล้วก็แต่งตัวให้ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับไปนะคะ อย่างที่บอกไปพี่จิ๊กบอกว่าตอนที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยรู้สึกเหมือนร่างของอาต้อยส่ง mini heart ให้เธอด้วยนะคะ พร้อมขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของอาต้อย เชื่อว่าทุกคนเข้มแข็งค่ะ
พี่จิ๊กภูมิใจ และก็มีความสุขที่สุดที่ได้ สัมผัสและก็มีความรู้สึกได้ดูแลพี่ชายคนหนึ่งก่อนจากโลกใบนี้ไป เราได้ทำหน้าที่อย่างพี่น้องกันดีที่สุดแล้วเพราะว่าพี่ต้อยไปอย่างสงบแล้วก็ ไปอย่างมีความสุข ไปอย่างที่พี่ต้อยรอคอยเพราะว่าการไปของพี่ต้อยเนี้ยส่งสัญญาณบอกว่า mini heart ด้วยก่อนไปพี่ต้อยได้ทำมืออย่างนี้สองข้าง ทำให้พี่จิ๊กคิดว่า พี่ไม่ได้เห็นคนเดียวทุกคนในในตอนนั้นอยู่กันสี่ห้าคนก็เลยรู้ว่า พี่ต้อยมีความสุขพร้อมที่จะไปสู่โลกอีกใบหนึ่งค่ะกำลังใจครอบครัวพี่ต้อยแข็งแรงมากแล้วก็ เป็นครอบครัวที่น่าเอาตัวอย่างเพราะนั้นเราก็ต้องส่งกำลังใจต่อไปให้กับครอบครัวพี่ต้อยด้วยนะคะขอให้ครอบครัวพี่ต้อย อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ต้องสู้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดในวันข้างหน้าต่อไปให้ได้
มาดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวของสาวเชอปรางอารีกุลหรือว่า Capture จาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ลุ้นนะฮะว่าเอ๊ะสรุปสุดท้ายแล้วเธอเองจะยังอยู่กับ
ค่ะ
บี เอ็น เค หรือเปล่านะครับก็มีนักข่าวไปเจอเชอปรางก็เลยถามถึงซะหน่อยนะครับเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาส่วนตัวยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าปลายปีนี้น่าจะรู้เรื่องนะครับก็ต้องรอติดตามว่าสุดท้ายนี้ดีลจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งเธอบอกว่าไม่ว่าจะเลือกเดินยังไงเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าแฟนๆยังคงได้เห็นหน้าค่าตาเธออยู่แน่นอนเพราะว่าก็ยังไม่ได้จะออกจากวงการอะไรแบบนี้นะครับเธอบอกด้วยว่าถ้ามีหรือไม่มีเธอเนี่ย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็สามารถอยู่ได้เพราะว่า member ทุกคนได้ร่วมกันสร้างวงนี้ขึ้นมาก็หวังว่าแฟนๆจะเข้าใจในทุกการตัดสินใจก่อนจะอ้อนด้วยน้ำเสียงน่ารักน่ารักว่าเชอก็ยังเป็นความสุขให้กับทุกคนเสมอ
มีงานละครที่เข้ามาก็จะได้ทุ่มเทเวลาให้กับส่วนนั้นในอีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่กับ บี เอ็น เค โฟร์ตีเอท ในตลอดต่อไปในอีกสักระยะหนึ่งด้วยซ้ำนะคะยังเลยค่ะไงก็ปลายปีนี้ก็น่าจะรู้กันนะคะ <laughs> อีกไม่นานก็น่าจะได้รู้กันก็รอลุ้นไปด้วยกัน แต่ว่า อันนี้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าเส้นทางไหนก็ตามเชอก็น่าจะยังอยู่ให้แฟนๆได้เห็นหน้าค่าตากันอยู่เสมอค่ะ หนูเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ บี เอ็น เค โฟร์ตีเอท เท่านั้นเองไงวง บี เอ็น เค หลังจากนี้เขาก็พยายามปูทางที่จะอยู่อยู่ได้ด้วย member หลายๆคนอยู่แล้ว หนูเป็นแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเกินครึ่งก็คือเป็น member ทุกๆคนที่ร่วมสร้าง บี เอ็น เค โฟร์ตีเอท ร่วมกันมานะคะ หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็ขอบคุณมากๆด้วยที่สนับสนุนกันมานะคะ เชอก็ยังเป็นความสุขให้ทุกคนได้อยู่เสมอก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
โอ้ยแต่ต้องยอมรับนะว่าเชอปรางเขาโด่งดังมาจาก บี เอ็น เค จริงๆ
จริง
แต่เห็นว่าปีนี้น้องไม่ลงเลือกตั้งเซมบัสึหรือว่าเลือกตั้งกัปตัน เพราะน้องบอกว่าเคยเป็นมาละอยากจะให้โอกาสคนอื่นๆได้ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนั้น
ฮะ เพราะว่าตอนนี้ บี เอ็น เค ก็มีหลายเจนเนาะ
มีเจนสามแล้วมั้งตอนนั้นใช่ไหมก็รอติดตามแล้วกันนะคะ
ใช่ไหม
ไม่ว่าผลงานจะอยู่กับ บี เอ็น เค หรือไม่แฟนๆน่าจะอยู่กับแคปเชอร์แน่นอน
ใช่ครับ
นะคะอีกหนึ่งข่าวของเรานะคะมาดูกันบ้างสำหรับนิชคุณเห็นว่าดีใจมากๆ ได้กลับไทยนะคะในรอบ สอง ปี แต่ก็ยังไม่ได้เจอหลานก็คือลูกสาวของคุณน้องสาวเขาเชอรีนก็คือยังไม่ได้เจอสักทีนะคะก็มีการโอดเหมือนกันบอกว่าโอ้โหอยากเจอแต่ยังไม่ได้เจอเลยนะคะแต่ตอนนี้คือเตรียมของขวัญรับขวัญเรียบร้อยแล้วตื่นเต้นมากที่มีหลานเป็นของตัวเองสักทีนะคะแล้วนิชคุณบอกงี้ด้วยไม่รู้สึกเขินนะถ้าจะถูกเรียกว่าลุงเพราะถูกเรียกลุงจากเหล่าแฟนคลับมาตั้งแต่แรกจนเขาชินแล้วค่ะ
ครับ เชอรีน
ใช่ คือจริงๆ ยังไม่ได้เจอหลานยังไม่ได้เจอน้องจินเจอร์นะครับผม เพราะว่าก็ทำงานอยู่ยังยังไม่อยากแล้วแม่ไม่ให้ออกมาจากบ้านก็เลยก็รอก่อน ชินมานานแล้วครับ ชินมาแล้วแฟนคลับเรียกผมว่าลุงมานานแล้วฮะก็นี่คือแบบลุงแบบเต็มตัวจริง ๆ ก็ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องแล้วก็ ผมก็บอกชลีนไว้แล้วว่า ถ้าผมได้อุ้มหลานแล้วเนี่ย บอกลาหลานได้เลยเพราะผมเอาไปด้วย ผมซื้อซื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับแบบชุด ชุดแบบกระโปรงสวยๆของเด็กมาอย่างเงี้ยผมมามาให้น้องเขา ห่วงสิครับ ห่วงแน่นอนครับ ก็ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะฮะใครจะมาจีบหลานผมก็ผ่านผมก่อนนะฮะ
ลุงคุณลองเรียกดูบ้างช่วงนี้พักกันก่อนเลยค่ะอ่ะคุณขำอะไรฉันเนี่ย
อะไรไปเรียกเขาลุง
ก็เรียกตามบอกว่าเรียกได้ใช่อ่ะ
อ๋อแต่แฟนคลับเขาก็เรียกลุงใช่ไหมอืมแต่ถือว่าเป็นแบบโอ้โหตำนานของวง ทู พี เอ็ม เหมือนกันนะ
ใช่เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวของพี่พุทธพุทธิชัยมาฝากกันค่ะ
นะ ครับ ช่วงนี้ขออนุญาตแวะทักทายมิตรรักแฟนรายการของเราหน่อยนะฮะทักทายคุณพีสุรีด้วยนะครับมาทุกวันเลยอาจารย์สิริมาเช่นกันนะฮะบอกว่าไม่ป่วยดีที่สุดจริงๆแล้วก็คุณบูรานะครับบอกว่าขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีคุณวิไลลักษณ์หนึ่งในทีมงานของเราที่ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่
ค่ะ อืม
hospital ด้วย
ค่ะ
รับชมเราอยู่อยากกินอะไรไหมฮะคุณพี่มด หนังไก่ทอดไหม
<laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะยิ่งไอสำหรับคนที่ป่วยอยู่
ไม่ได้เนาะ อ๋อโอเค ครับผมอ่ะเข้าข่าวของเราดีกว่านะฮะมาดูกันที่บ้านนี้ครับพุทธจุ๋ยยังไงนี่เห็นว่าล่าสุดนี่เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่เรียบร้อยที่ลงทุนสร้างห้าสิบล้านน้องเอ็ม
โหขยี้ตาเลยเนาะมูลค่าแบบห้าสิบล้าน
ขยี้ตาอีกแล้วคอนแทคเลนส์แทบกระเด็นนะฮะเขาบอกว่าเก็บเงินสร้างจากน้ำพักน้ำแรงนะครับแน่นอนว่าหลังเรื่องบ้านผ่านไปหลายคนก็ถามถึงเรื่องทายาทเอายังไงเพราะว่าเขาก็แต่งงานกันมาพักใหญ่ๆ
อ๋อ ก็พยายามหลายแบบมันมาสักพักแล้วด้วยอ่ะใช่ไหม
เนาะ เนี่ยพี่พุทธก็โดนเพื่อนแซวตลอดว่ามีแต่ขนมจีนไม่มีน้ำยาเลยนะครับพี่พุทธบอกว่าก็ติดเรื่องของสุขภาพกับอายุแต่ก็มีคุยกันไว้แล้วว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยไม่มีลูกก็ไม่เป็นไรก็คงอยู่กันสองคนสบายๆนะครับเพราะว่าผ่านจุดกดดันมาแล้วนะฮะแต่ว่าตั้งเป้าเอาไว้วาง
อ๋อ อืม
limit เอาไว้ถึงปีหน้านะครับอ่ะฟังเสียงซะหน่อย
ก็มีคุยกันบ้างครับว่าถ้า สุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีน้องอะไรเงี้ยเราก็เราก็ happy ที่จะอยู่ด้วยกันสองคนไปเที่ยวในที่ที่เราอยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับช้อปปิ้งในสิ่งที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยมีครับจริงๆก็คือมีมีให้ limit กันอยู่ครับว่าว่าเฮ้ยประมาณนี้นะถ้าถ้าหลังจากนี้แล้วมันมันไม่ได้มาอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ ไป ใช้ชีวิตไปเที่ยวไปอะไรลั้นลาอะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราว่าอยู่กันสองคนถ้ามีความสุขก็นั่นแหละเนาะอีกหนึ่งเรื่องเลยที่น่ายินดีกับพระเอกหนุ่มคนนี้ค่ะ
อืม
ก็คือละครเรื่องใหม่กับทางช่องของเรานะคะ PPTVHD สามสิบหก ก็คือจังหวะหัวใจนายสะอาด เตรียมรับชมกันแล้วนะคะ ได้ดูกันแน่นอน พร้อมนะคะพี่พุทธบอกว่าชื่นชมความตั้งใจและก็ความทุ่มเทของพี่จุ๋ยนะ ที่มานั่งแท่นเป็นผู้จัดครั้งแรกพี่พุทธบอกว่าตอนแรกก็เกรงเหมือนกันนะกับละครเรื่องนี้ เพราะหนึ่งคือภรรยาเป็นผู้จัดสองคือได้ประกบคุณใหม่ดาวิกาค่ะ
ตื่นเต้นมากครับก็ คุณจุ๋ยเขาก็ลุ้นเขาก็ลุ้นอยู่ครับก็อยากจะให้ละครเรื่องที่เขาเป็นผู้จัดเรื่องแรกจังหวะหัวใจนายสะอาดเนี่ยก็เขาตั้งใจมากครับตั้งแต่ บทแคสนักแสดง เอ่อเลือก คนมาร้องเพลงประกอบซีรีส์เข้าห้องตัด วางแผนโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นเรื่องที่เขาแบบตั้งใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยครับเขาก็คาดหวังว่าอยากจะให้แบบคนชื่นชอบให้เต็มสิบเลย เต็มสิบไม่หักหักไม่ได้ จังหวะหัวใจนายสะอาดนะครับก็วันที่ สอง มีนาคมนี้นะครับก็จะ on air ให้ได้ดูกันนะครับทาง พี พี ที วี แล้วก็ถ้าในแอปพลิเคชันในบ้านเรานะครับก็สามารถดูได้ผ่านทาง วี ที วี ไอ ชี อี นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็จะ simulcast พร้อมกันกับที่จีนที่ Tencent Video ด้วยนะครับก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผม
โอ้น่าติดตามนะ อย่างที่บอกว่า casting เขาแบบแต่ละตัวละครน่าชมมากๆน้องบลูอย่างเงี้ยแจ็คกี้อย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ อืม
แต่ละคน
แต่ละชื่อที่เราพูดถึงนี่เป็นเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ก็พี่พุทธมีคุณภรรยาอยู่แล้ว เราจะไปพูดถึงบางทีมันก็แบบ
อ่า
เออ อย่างงี้
มีคุณมิ้นท์นะแล้วก็มีพี่โบธนากรด้วยนะครับคือในเรื่องนี้คุณพุทธพระเอกของเราเนี่ยเขารับบทเป็นคนที่รักความสะอาดมากๆคือแบบวันที่ผมมาถ่าย
ใช่พี่มิ้น ใช่ค่ะ อ่า
Pop News Special X จังหวะหัวใจนายสะอาดที่คุณกำลังจะได้รับชมในคืนนี้
อืม
อี พี ศูนย์เนี่ยคือต้องบอกว่าเปลืองที่ปั๊มแอลกอฮอล์มากเลยน้ำยา
เพราะคุณกดตลอดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าในเรื่องเขารักษาความสะอาดมากต้องคอยเช็ดขัดถูอะไรแบบนี้แล้วก็เห็นว่ามีการเข้าฉากกับแมลงสาบด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเกลียดมากๆตัวจริงเสียงจริงไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้ stunt นะฮะก็เดี๋ยวรอชมก็แล้วกันนะครับก็คืนนี้ได้ดูแน่นอนสำหรับรายการพิเศษของเรา
ตัวจริงเลยเหรอ เออเออ ค่ะ
Pop News Special X จังหวะหัวใจนายสะอาดนะครับก็จะมาปูทาง
อืม อ๋อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือพี่พุทธหรือคุณอู๋เนี่ย
เหมือนไหมเมื่อกี้ ก็เป็นเป็นคุณอู๋ที่นี่ฮะเป็นไง
<laughs>
พอจะได้ไหมแบบ
ได้
เออถ้าเรื่องหน้าพี่จุ๋ยเห็นว่าแบบมีบทที่เหมาะสมกับผมก็ลองดูก็ได้นะติดต่อมา
ได้ทั้งคู่ก็คือพี่อู๋กับพี่โซใช่ไหมพี่อู๋ก็คือรับบทเป็นนี่
ครับ พระเอกคุณศิระ
อ่า
แล้วก็คุณโซเนี่ยเป็นคีติกาหรือว่ากังหันนั่นเองนะฮะก็คือเหมือนแบบพระเอกนางเอกเนี่ยคุณพุทธเขาก็อย่างที่บอกรักษาความสะอาดแต่คุณใหม่ดาวิกาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชิลๆเออนะฮะพอคนระเบียบจัดวินัยสูงมาเจอคนชิลๆไม่ค่อยเป็นระเบียบมันจะเป็นยังไงเรื่องราวความอลเวงมันก็เลยเกิดขึ้น
อืม สบายสบาย แล้วเดี๋ยวในรายการจะได้แนะนำตัวละครด้วยไหมคุณหนู
ถูกต้อง
เล่าหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง คืนนี้ได้ดูกันนะคะ
ใช่
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลา สามทุ่มครึ่งก็ทำความรู้จักกับแต่ละตัวละครนะคะ แน่นอนความสนุกเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่เราจะได้รับชมละครที่จะมาทางช่องของเราก็คือ สอง มีนาคมค่ะ
ครับผมรวมถึงเพลงด้วยคืนนี้นะฮะก็จะมีเพลงสามเพลง
อืม อย่าบอกว่า คุณร้องเพลงอีกเหรอ
ไม่พี่เอาแค่เต้นก็พอคือเพลงเนี่ยจะได้พี่ตู่ภพธรใช่ไหมน้องส้มมารีแล้วก็คุณแจ็คกี้มาถ่ายทอด
<laughs> ค่ะ สามบทเพลงเลยเหรอ
สามเพลงแล้วก็แต่ละเพลงมีสองเวอร์ชั่นไทยจีนด้วยนะครับอย่างที่บอกเรื่องนี้คู่ขนานไปเลยไทยและจีนนะฮะเป็นเรื่องแรกของพี่จุ๋ยที่เป็นผู้จัดแล้วก็ทำได้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆไม่ได้อวยเกินจริงอยากให้รับชมกันจริงๆนะฮะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ
ว้าว อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ